สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน ตอนนี้สาวเจกำลังจะไปหา เกี่ยวหญ้าพี่น้องเกี่ยวหญ้าแถวรอบคันเนาะมาให้งัวเขาในสวนจ้ะเพราะว่างัวเขาออกผูกบ่เบิดเนาะยังเหลือแค่ลูกมันส่วนแม่มันเขาก็ออกผูกแถวรอบๆคันเอาจ้ะแต่ว่าเขาผูกบ่เบิดเนาะเหลือแค่ลูกมันปล่อยไว้ในสวนเนาะเดี๋ยวเขาก็เลยที่หาเอาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าหวานไปให้งัวข้างในสวนเนาะจ้ะ เอาหาเกี่ยวแถวรอบๆคันแถวนี้มันมีลายอยู่ ไปหาเบิ่งจ้ะแถวบอนใดมัน แต่ว่าหญ้าเอาอ้อยหวานมันก็บ่ค่อยหลายปานใดนี่พี่น้องหญ้าอ้อยหวานบ้านเจ้าเอิ้นว่าหญ้าอ้อยหวานเนาะ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นคือกันบ่เนาะจ้ะนี่ ปีนี้เป็นบ่ค่อยหลายจ้ะ คู่ปีก็สิแบบหลายเต็มของเต็มคันตลอดแต่ปีนี้แบบออกกงหัวห่างๆเนี่ย หาสิทธิ์นะแถวนั้นนะมาหาเอากับแม่เขา ข้าวห้องกระทันละซุกง่ายเลย ถือเสือกมาพร้อมจ้ะ เดี๋ยวตัดเอาแล้วเขาก็สีผูแล้วก็สีแบกขึ้นบาจ้ะ ยามนี่แหละจ้ะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อเขาก็สิออกผูกเบิดบางมือเขาก็สิออกผูกแต่แม่มันอย่างเดียวจ้ะ ส่วนสามตัวก็ผูกเลาะขั้นเอา พื้นที่ผูกมันบ่พอเนาะหญ้ามันกินแท้เลยบ่พอ ถ้าผูกทั้งเบิดมันก็สิยากเขาสิผูกแค่บางมือเท่านั้นเอง เดี๋ยวให้แม่เขาตัดเนาะเขาก็สิแบก มัดมัดได้แหละได้แล้วลาแล้วเขาก็สิแบก หญ้าตามขั้นก็ลายอยู่จ้ะแต่ว่าเอางัวมาผูกมันก็จะได้ผูกแต่จะจ่อเอง มันจิ หมวนละลายแล้วแล้วก็คิดเอา พระเพิ่นก็เข้าแท้ได้ ง่ายงัวแล้วถ้าเจียวก็หากะมาเนาะเนี่ย เฮาหากะง่ายงัวแล้วนะเฮาก็มาตัดหญ้าต่อ ยังเหลือลูกมันอยู่ในสวนเนาะ แล้วอย่างหนึ่งก็เหลืออย่างหนึ่ง แต่ว่าเฮามีเครื่องตัดหญ้า เฮาก็สิตัดแบบแผ่ไปเลยพี่น้อง แค่นี้ เอาไปแล้วก็ให้งัวเลือกกินเองเนาะจ้ะ แต่พร้านะ เฮามีแต่พร้าก็เลยพันเอาแถวแค่หญ้าหวานก็พอนะจ้ะ พร้าเฮาก็บ่ได้เข้าจะดีเลย พี่น้องบัดนี้ <laughs> ไป ผู้ไปใส่บ่อนเสือกที่เขาถือมานี่จ้ะ นี่เสือก ใส่บ่อนนี้เลย เออ มากระมัดเนาะจ้ะบัดนี้ เริ่มนะเด้ เริ่มเหลืองนะเด้ นาสาวเจวก็ได้ <coughs> อีกบ่เฮิงก็สิได้เกี่ยวแล้วจ้ะ นู้นเราสิได้เกี่ยวก็ได้เกี่ยว แต่ว่าข้าวเจ้าก่อนนะ ข้าวเจ้าประมาณไฮ่สองไฮ่นี่แหละ เฮาดำไป
พาดเลยแบบนี้
เมื่อได้ละ เว้นน่ะนะ ตาอยู่ไสบัดนี้ ไปพี่น้องเมือบัดนี้ โอ้ย หมดเที่ยงเรียบร้อยเลยพี่น้อง ไป ไปดิจ้า
โอ้ ไปเทโฮมปู
ฮอดจ้ะ ฮอด ว่าไปเห็นอันนี้ นักคือกันเด้อ
ภาษาก็ได้ป้าแหละ
แค่นี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง เหงื่อไหลไข่หน่อย แบกมาซ้ำเนี่ยก็เหงื่อไหลไข่หน่อย หมอนั่นเมาคนเดียวเลย มีแต่ลูกมันจ้ะ เวียกรอบเช้าเรียบร้อยไปจ้ะ เวียกต่อไปบัดนี้ ไปเอาสิ ลงไปย่างงัวกินน้ำ อยู่พายไก่พายเปิดก่อนที่เอาผูกจ้ะแล้วก็ว่าจะลงฮดพริกพร้อมจ้ะ มื้อแรกมาจะได้ประตงลงฮดเนาะลงรอบเดียวแล้วก็พอ ดอกบัว อ้าว เข้ามามื้อเช้าดิบ้านเลยมาตอน เที่ยงตอนบ่ายบัดฮูบซ้ำ อ๋อ เอาก็ขาวให้อยู่ตัวเดียวแต่ป้อเดียว ก็ โอ้ยพี่น้องไอ้หอนแห้งเลยตั้งใจเพียงโฮดพริกแต่ว่าถ้าเราโฮดเบิร์ดซ้ำเนาะ พริกมันเหี่ยวคนนี้แต่ละต้นพี่น้อง กำลังจอมากำลังจอดอกกำลังสิได้กินหมากแต่มันเหี่ยวเขาแบบได้ลงมาโฮดเขาก็เลยสิโฮดให้มันนั่น โฮดให้มันได้กินหมากต่อ แต่ว่าถ้าระเบิดสันแบบนี้ไปพี่น้อง ดินมันแข็งแข็งอะว่าสิพรวนดิน แถวห่างแถวแบบต้นมันพี่น้องแต่มันแข็งก็เลยโฮดไปจัก มัน3-4 มื้อก็คอยปล่อยให้ดินโฮดจนดินมันอ่อนแล้วคอยมาพรวนดินอีกทีจ้ะ ไปน้องน้ำเขาไปอยู่ใกล้ๆนี่ละ ดีแน่ที่ว่าน้องน้ำเขาอยู่ใกล้ <laughs> ถ้าอยู่ใกล้นี่โอ้ยยังเมื่อยกว่านี้ ยังก็สิเมื่อยค่ะเพราะว่ากลัวสิฮดได้แต่ละต้นต้องฮดแบบละลายเพราะว่าดินมันแห้งแห้งดินกับดินโพดเนาะจ้ะมันก็เลยแบบ แห้งแห้งแบบแก่นๆแน่ เพื่อน้ำที่ซึมลงไปถึงพื้นมัน ถึงพื้นถึงเหงามัน เราต้องพ้นหลายๆ ถ้าเตียงคงสิต้องมาฮดอยู่คู่มือนี่แหละจ้ะ เขาบอกป้วนดินไปฮดลงไปน้ำมันสิไหลลงคือเก่าแต่บ่เป็นหยังเนาะแต่สิพวดมันก็ดินแข็งแข็ง แค่นี้ถือน้ำบ่อยแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปเขาข้างในบ่ไปพี่น้องไป บ่ฮดแค่ข้างในดิ เห็นบ่เฮาบ่ได้พรวนดินมัน โพดน้ำก็ไหลลง จนว่าเหลือแต่ซากแต่เงามาแล้ว แต่ละต้น โพดไปจ้ะ ใส่น้ำลงไป คนหลอดเดียนก็พอแล้วจ้ะเรือแต่พังเรือว่ากี่ต้นเอง อ่อนแห้งคักเลยนะเฮาบ่ได้มาตอนแรกจ้ะนี่เฮามาตอนบ่ายๆตอนหงายงัว นี่มะเขือเฮาพี่น้อง มะเขือขาวมะเขือพวงเฮามะเขือขาวมะเขือเปราะนี่แหละมันก็หน่วยก็ต้องงามเดี๋ยวมึงโคตรพริกคนก่อน โคตรพริกคนก่อนหมากก็งามเลย บูไปได้บัดนี้
ว่าจะในงำพุง นี่ เออฮดไปแล้ว ซึมไปเองมัน
พอมันแห้งแห้ง โคตรหน้าลงไปเลยเกลือนอยู่เอือกเอือกเอือกกันเนาะถ้าเป็นคนก็สีแบบระยะแบบหิวน้ำมาลายมาแห้งอะไรมาหอดถึงน้ำก็สัตว์เอือกเอือกเนาะ ไอ้เดี๋ยวเฮาสิลงไปเอาอีกจ้ะ น้องก็บอเริ่มเอาว่าชิงไข่ไปตามกินเหมียงจ้ะ <laughs> มากแล้วสุอันนั้นเมื่อจ้ะ มันมาให้ตามเหมียงกิน ยอดกระเสกเขาเป็นนะมันกระเสกเขาเป็นใหม่แล้ว มันเหี่ยวรอบนั้นรอบนี้มันก็เป็นใหม่อีก